วน เคียงหลาย อ่าปิดเป็นช่วงร้องเพลงการกุศลให้พระเอกลูกๆลงไปรับบริจาคจากพี่จากน้องเฮาสิ บริจาคแล้วก็สร้างอุโบสถนำกันค่ะพี่น้องฝาก
ค่ะต่อยอดเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสิให้พระเอกของเฮายางไปหาพี่หาน้องนะคะ รับบริจาคจากพี่จากน้องนะคะ รวบรวมแล้วเฮาก็จะเอาเข้าวัดค่ะพี่น้องค่ะนะคะร่วมบุญน้ำกันเด้อช่วงนี้เป็นการร้องเพลงการกุศลจากพระเอกนางเอกของเฮาค่ะ เริ่มต้นผลงานเพลงแรกนะคะ
เอาแก้วเขาดอแน่เพิ่นขอไว้
เออเกี่ยวเขาดอกกะมี่
เออบักหลาเอาแก้วเขาดอซะก่อนลูกอ่ะ
อ่าจัดไปค่ะ
<laughs>
ฮักลาที่ผาแต้มนะคะ จากน้องเบ
เอาละก็ต่อเกี่ยวเข้าดอแล้วยาวแผ่เอายาวๆเลยบัดนี้เอายาวๆจวดเด้อ
ล
ค่ะ
แสงตะเวนจ้าลอยกลางลำ น้ำเกิดไปสุดหนาว เขาบอกลืมเขาแล้ว อายความเขามา ทิ้งให้ข้า เป็นแฟนเรา ต้องลอยเบื่อใจอยากจะรู้ บอกลา อาทิตย์ก่อนไทยไทยสยามวิวงามงามเมื่อนี้เป็นน้ำแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงเววา เอา มือนี้คนดังลา ถึงทาง จอยบ่สมรอ คำสัญญาบ่มีความหมายจัก ว่า ทำข่าวจุดสีร้องคอยผู้ให้ร้องให้น้ำตาย้อย อาทิตย์ก่อนไทยไทยสยามวิวงามงามเมื่อนี้เป็นน้ำแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงเววา เอา มือนี้คนดังลา ถึงทาง จอยบ่สมรอ คำสัญญาบ่มีความหมายจัก ว่า ทำข่าวจุดสีร้องคอยผู้ให้ร้องให้น้ำตาย้อย ไม่ ใจเดือดร้อนใจหายหมดความหมายของความเดือดแสบความหาความแห้งและลอยทางใจความที่สาวที่ว่าเลื่อนหาย ใจคนทั้งหมดละเปลี่ยนไป อยู่ของกันเอาไทยน้ำตาลงยาวยาว แต่ไอ้ถือแรงใจ อยู่เมืองไกลจึงได้รบกวนเจ้า ใจว่าให้แวะมาพักเด้อสาวที่สายตาเศร้าเจ้าเจ้าเริ่มแรง ทานเอาแห่งกำขาแดงหัก บ่ทำให้สาวยอมมาเบิ่งแย่ วันเจ้าผ่านมา จากก็มีแห่ง โอ้ แม่ ลา มีแต่เจ้าไทยกับงานชีวิตกันดารบ่มีคำถามเติมให้รอเหลือเกินแต่ลูกสาวเกิน ใจ แล้วอายก็คือพ่อเจ้า แต่ก็ไทยกลับงานชีวิตกันการบ่มีความหมายเติมให้ รอเหลือเกินเราลูกสาวทำใจ แล้วอาจก็คิดว่าเจ้า แเดือนกุมภา จากบ้านนา ลาบ้าน ลาลาบ่เห็นกลับน้อง ลง ได้งงมารอตาจนใจ ใจตั้งแต่เดือนห้า ไม่มีไปหา ไป จอยเลยบ่เห็นหอดไทย ที่หอดไทยเพื่อนมาสาเดียว โอ้ยนอนายนอนายไอ้บ่ยอดเสียงคนบ่ทางปิดเวลาละเดือนเกินบ้านเกินคือ